นะครับ สวัสดีครับ PunCuber นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำเอ่อแบบประมาณว่าเป็น ตัวอักษรสามมิตินะครับผมก็ต้องวัดก่อนเนาะอย่างแรกก็ต้องเขียนนะผมจะทำเป็นรูปตัว P ก่อนนะแล้วก็ตัว P เนี่ยจะบอกเลยให้ว่าตัวโค้งมันเยอะแล้วผมแบบ ไม่ถนัดวาดโค้ง ก็ต้องลบหลายรอบนะครับผมมาถึงขั้นตอนของการตัด นะครับ นี่ ก็ต้องตัดไปเรื่อยๆ ผมวิธีการตัดของผมนะครับก็คือตัดให้มันเป็นรูปที่ว่าตัดง่ายๆก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาตัดทีหลังนะครับเหมือนกับวิธีตัดของหลายๆคนแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆตัดอ่ะตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เอ่อผมเนี่ยจะทำสี่ชั้นซ้อนกันเนาะอันนี้ได้สองอันแล้ว ได้สี่อันแล้วนะครับผมแล้วเขาจะสงสัยนะครับว่าทำไมอันนี้เนี่ยมันถึงกับหัวนะครับ เพราะว่าเวลาผมวางซ้อนๆกันเนี่ยครับ นี่ครับมันจะได้สวยๆครับ จากนั้นถึงขั้นตอนของการติดกาว นะครับ ก็นั่นแหละ ติดซ้อนๆกันไปนะครับ สี่ชั้นด้วยกันแล้วก็นี่ได้เวลาเติมกาวใหม่แล้วนะครับเพราะว่ากาวเก่าเนี่ยหมดแล้วแล้วผมอันนี้เนี่ยซื้อมาสามสิบกว่าแท่งอะครับตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว ผมทำเยอะไงนะครับแบบนี้ ติดเสร็จก็สี่ชั้นก็จะหนาๆนะครับผมผมจะตั้งใจทำให้มันหนาๆแล้วก็แข็งๆแข็งแรงขั้นตอนการขัดกระดาษทรายนะครับผมใส่แว่นด้วยใส่แว่นกรองแสงเอามาป้องกันนะครับเมื่อกี้ผมขัดกระดาษหยาบมานี้ขัดละเอียดนะอันนี้เป็นขั้นตอนของการ ทำสีเป็นทำกระดาษสีนะครับทำสองสีก็คือสีเขียวกับสีฟ้านะครับแต่ว่าในงานวันนี้เนี่ยผมจะทำสีเขียวก่อน นะครับแล้วสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวอื่นๆนะครับผมทำหลายๆสัญลักษณ์เลย แล้วก็ปริ้นนะครับ พอปริ้นออกมาก็จะ เป็นกระดาษอย่างนี้แหละครับอ่ะ โหน้องวิ่งเร็วมากเลยเมื่อกี้ นะครับแล้วก็ต้องตัดนะครับขอบที่เป็นสีขาวออก นะครับผมมันจะได้สวยๆแล้วก็ทำการวาดตามข้างในมันนะครับเพื่อให้ตัดกระดาษแล้วก็เอามาวางทับซ้อนกับตัวที่ว่ากระดาษลังที่ได้ทำเมื่อกี้นะครับผม แล้วผมใช้คัตเตอร์นะครับตัดเส้นตรงแล้วก็กรรไกรนะครับเอาไว้ตัดเส้นโค้งๆ
งาน handmade นะครับผมก็ต้องมีพลาดกันบ้างเนาะตรงนี้มันมีรอยผมตัดเลย
โอเคนี่ผมเพิ่งรู้นะครับว่าจริงๆไม่ต้องเพิ่งรู้หรอกผมไม่ต้องใช้กาวนะครับผมเพราะว่ากระดาษเนี่ยมันมันใหญ่พอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็ใส่ลงไปได้ เนาะแล้วก็อันนี้ก็ ติดนะครับเพราะว่าผมตัดเสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้ผมใช้วิธีติดของชาวอินเดียท่านหนึ่ง นะครับอินเดียหรือเนปาลนี่แหละครับเขาจะเอาคัตเตอร์มาวางเอ้ยเอาไม่ใช่เอาเอ่อกาวจากปืนกาวอะครับมาวางแล้วก็กระดาษลังเนี่ยถูให้มัน ไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็เอากระดาษแข็งเอามา ติดให้มันได้นะครับไม่ต้องใช้กาวเพราะว่าปืนกาวเนี่ยแห้งเร็วใช่ไหม
นะครับก็อันนี้เนี่ย เสร็จแล้วนะครับเป็นตัวแรกเนาะก็ เอาไว้วางไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเนี่ย ผมมีแผนว่าจะทำเป็นตัวอักษร P U N C U B R PunCuber แล้วเราจะเอามาติดไว้ตรงนี้เนาะเห็นช่องว่างไหมครับ นั่นแหละครับเพราะอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างผมทำมาแล้วอันหนึ่งมันติดดูก็โอเคอยู่นะครับผม นะคลิปนี้เหนื่อยมากทั้งตอนพากย์แล้วก็ตอนถ่ายเลย นะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือภายในคลิปนี้หรือว่าอยากจะ เอาไปทำเพลงที่ไหนก็ได้นะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ บาย